สวัสดีครับล้อเลยลุยเลยคลิปนี้นะครับ จะพามาชมออดิบ นะครับ จะเป็นออดิบด่างหรือไม่นะครับ อันนี้แอดเองก็ไม่รู้จักนะครับ เพราะว่าแอดเองก็ไม่มีความชำนาญในเรื่องของออดิบ รู้แต่ว่าที่บ้านมีนะครับ เราปลูกไว้เพื่อเป็นอาหารนะครับ เอาไว้กินกับส้มตำหรือว่าเอาไว้ทำแกงส้มอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้กระแสเรื่องบอนนะครับบอนสีนะครับ หรือว่าไม้ใบด่างกำลังเป็นที่นิยมนะครับ นี้แอดเองก็อยากจะ นำเสนอนะครับ ออดิบหรือว่าทูนนะครับที่บ้านของแอดนะครับมาให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมนะครับ ตอนนี้แตกหน่อเยอะมากนะครับ เห็นไหมครับหน่อเล็กๆเยอะจริงๆเลยนะครับ นี่ครับ หน่อเยอะๆนะครับ แล้วก็แตกออกมาหน่อเล็กหน่อน้อยนะครับ เต็มเลยนะครับ ทั้งกอนะครับแอดเองว่าจะขยายนะครับ ก็เลยมาถ่ายให้ เอฟ ซี ดูว่าอันนี้นะครับเป็นออดิบด่างหรือไม่นะครับ เป็นด่างถ้าเป็นด่างนี่น่าจะเป็นด่างเหลืองนะครับ เพราะว่าเท่าที่แอดดูเนี่ย ใบจะออกเหลืองๆนะครับ เป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่แหละครับ คือใบออดิบนะครับ ซึ่งหลายๆท่านที่โพสต์ลงใน YouTube นะครับแอดก็เข้าไปดูเหมือนกันนะครับ ไปดูแล้วแต่ว่าเราเองก็ตัดสินใจไม่ได้ว่าอันนี้ที่บ้านที่เรามีเนี่ยเป็นออดิบด่างหรือไม่นะครับนี่ครับ ท่านผู้ชมชมแล้วก็ ช่วยคอมเมนต์บอกแอดด้วยนะครับ ว่าอันนี้เป็นออดิบด่างเหลืองหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นอีกนะครับ ที่บ้านแอดเองก็จะปลูกไว้นะครับ สองต้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่อยู่ ด้านหลังนะครับ จะรกๆหน่อยนะครับ นี่เดี๋ยวจะพามาชม นี่ครับ นี่ครับอีกหนึ่งต้นนะครับ ที่แอดได้ปลูกไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เรามาสำรวจดูใบ นี่ครับ คือใบออดิบนะครับ ออดิบหรือออด่างนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกแอดด้วยนะครับ ถ้า เป็นออดิบด่างนะครับแอดเองก็จะขยายไว้เยอะๆเผื่อมีคนอยากได้เผื่อมีคนอยากซื้อนะครับ ในอนาคตนะครับ ก็จะไปนำ ลงลงกระถางไว้เหมือนคนอื่นที่เขาปลูกขายเห็นไหมครับท่านผู้ชม หน่อจะเยอะมากครับนี่ หน่อเนี่ยเราสามารถแยกขายได้นะครับ หรือว่า แยกปลูกลงกระถางได้นะครับ ถ้ามันมีราคานะครับแอดเองก็ จะแยกขายเหมือนกันนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ก็ไม่รู้ว่าขายได้หรือเปล่า อันนี้พาชมนะครับ นี่ ใบออดิบนะครับ นี่ครับ จะเป็นออดิบด่างหรือไม่นะครับ ท่านผู้ชม ชมแล้วก็ช่วยคอมเมนต์บอกอ่า แอดด้วยนะครับ นี่ ตรงนี้แอดเองก็ปลูกไว้รอบๆกับต้นผักหวานป่านะครับ ท่านผู้ชม เราปลูกไว้ทิ้งๆขว้างๆนะครับ เราไม่เคยสนใจเลยนะครับ ปลูกทิ้งไว้เฉยๆนะครับ ไม่เคยรดน้ำไม่อะไรไม่ดูแลเลยนะครับ ช่วงหน้าแล้งก็ปล่อยให้มันโตขึ้นตามมีตามเกิดของมันเองแบบนี้แหละนะครับ นี่ครับ ถ้า มันมีราคาจริงขายได้จริง แอดเองก็จะดูแลมันดีๆ เหมือนกับที่เราดูแลฮกหลงนะครับ ท่านผู้ชม นะครับ นี่แหละครับคือออดิบ นะครับ ที่บ้านของแอดนะครับ จะเป็นออดิบออด่างเหมือนของคนอื่นหรือไม่นะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกแอดด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดเองก็ นำออดิบที่บ้านนะครับ มาให้ทุกท่าน ได้รับชมกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเลาะเลยลุยเลยด้วยนะครับ